สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูโร 2020 รอบ 16 ทีมสุดท้ายประจำเช้าวันพุธที่ 30 มิถุนายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่อังกฤษก็เอาชนะเยอรมนีไป 2-0 ครับ โดยที่เมื่อคืนนี้อังกฤษได้ 2 ประตูจากลาฮีมสเตอร์ลิงยิงเปิดหัวนาทีที่ 75 แล้วก็ปิดท้ายด้วยลูกโหม่งของแฮร์รี่เคนนาทีที่ 86 ส่วนอีกคู่หนึ่งสวีเดนก็แพ้ให้กับยูเครนไป 1-2 ครับ เกมนี้เนี่ยยูเครนนำไปก่อน 1-0 จากอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนาทีที่ 27 สวีเดนมาตีเสมอได้จากเอมิลฟอสเบิร์กนาทีที่ 43 ฮะทำให้ 90 นาทีเนี่ย 1-1 ต้องต่อเวลาพิเศษอีก 30 นาที แล้วก็เป็นยูเครนครับที่ไม่ได้ประตูชัยในช่วงนาทีสุดท้ายเลยนะครับผมนาทีที่ 120+1 เกือบยิงจุดโทษแล้วนะฮะจากทางอาร์เตมดอฟบิกนั่นเองครับพายูเครนผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายไปได้ และนี่คือบทสรุปของรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะฮะก็เกมเมื่อคืนนี้เป็นเกมในสายล่างเนาะ ยูเครนครับจะเข้าไปพบกับทีมชาติอังกฤษใครชนะคู่นี้ก็จะไปเจอผู้ชนะระหว่างเช็กแล้วก็เดนมาร์กนะฮะส่วนสายบนเนี่ยคู่ระหว่างเบลเยียมกับอิตาลีครับใครชนะก็จะไปเจอผู้ชนะระหว่างสวิตเซอร์แลนด์กับสเปนนั่นเอง แต่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นคริสเตียโนโรนัลโดที่หมดโอกาสไปแล้วนะฮะก็ยิงไป 5 ประตู และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมยูโรรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับเริ่มที่คืนวันศุกร์นี้เลย 2 กรกฎาคมนะฮะคู่ 5 ทุ่มเป็นสวิตเจอกับทางสเปนแล้วก็ตอนตี 2 เบลเยียมพบอิตาลี ตามด้วยวันเสาร์ที่ 3 กรกฎาคมตอน 5 ทุ่มเป็นเช็กพบกับเดนมาร์กแล้วก็ตอนตี 2 ยูเครนจะพบกับอังกฤษ